ค่ะ
กินข้าวก่อนสิครับมัวแต่คุยอะไรอยู่
เอเจนซี่ค่ะ เรื่องงาน
เออพี่ว่าจะคุยกับเธอเรื่องนี้อยู่พอดี พี่ไม่อยากให้เธอทำงานถ่ายแบบแล้วอะ พี่ว่าอาชีพพวกนี้มันทำให้เธอออกจากชีวิตเดิมๆไม่ได้
แต่ถ้าเกิดว่าหนูไม่ถ่ายแบบหนูก็ทำอย่างอื่นไม่เป็นแล้วนะ
ก็ไม่ต้องทำค่ะ อยู่เฉยๆเดี๋ยวพี่ support เอง เธออยากได้อะไรอยากทานอะไรก็บอก หรือถ้าอยากได้เป็นเงินเดือนอะเดี๋ยวพี่จัดการให้
พี่ฝน เลี้ยงลูกหนูแล้วยังต้องมาเลี้ยงหนูอีกเหรอคะ รายได้จากการเป็นนักเขียนมันไม่ได้เยอะไม่ใช่เหรอพี่
ก็ใช่ แต่ถ้าพี่พูดว่าจะทำแล้วอะพี่ก็ต้องทำให้ได้ ต่อให้พี่ต้องเขียนงานจนเหนื่อยหมดแรงเพื่อเธออะพี่ก็ทำได้ ไม่เป็นไรค่ะ เออแต่ถ้าเธออยากช่วยพี่อ่ะ ก็ลองหาคอร์สออนไลน์เรียนดูเผื่อจะได้ skill ใหม่ๆ บางทีเธออาจจะมีความสามารถมากกว่าที่เธอคิดก็ได้นะ แล้วถ้าเจองานใหม่ที่ชอบแล้วอ่ะก็ค่อยกลับไปทำ โอเคไหมคะ ทานข้าวได้แล้ว มันเย็น
ฉันเตือนแกไว้ก่อนเลยนะว่าไอ้เด็กเนี่ยแม่งไม่ธรรมดานะเว้ย คนในวงการนอกวงการนะเขารู้กันหมดว่ามันกินไปทั่วมั่วไม่เลือก เด็กในออฟฟิศฉันเนี่ยนะเคยได้มันมาแล้วคนสองคนเนี่ยต้องมี
หนึ่งสองสามเอ๊ะโอเคค่ะ จิกกล้องค่ะเซ็กซี่เซ็กซี่ดี หนึ่งสองสามเอ๊ะโอเค
แกไปเห็นอะไรแกก็พูดมา
ฉันจะให้แกเห็นด้วยตัวเองเลยดีกว่า
โอ๊ย พี่ฝน พี่ฝน หยิบยาคนนั้นให้พี่ สีส้มอ่ะขวดสีส้ม
หมดแล้วอ่ะ ไปโรงพยาบาลกันเถอะค่ะ ค่อยๆนะ
คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับความรักของฉัน อยากจะเอาชนะใจคนไร้ใจคงไม่มีวัน ต่อให้ฉันทุ่มเทอีกเท่าไร ก็คงไม่ช่วยทำให้เราได้